ทางจังหวัดสุโขทัยเนี่ยเขาแจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ในอำเภอศรีสัชนาลัยในช่วงริมแม่น้ำยมให้เฝ้าระวังน้ำล้นตลิ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ต้องขนข้าวของขึ้นที่สูงเลย ซึ่งทางนายอำเภอเขาสั่งเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะว่ามวลน้ำอย่างที่บอกเดินทางมาจากจังหวัดแพร่เนี่ยมาที่สุโขทัยถึงกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และจริงๆมันไม่ได้หนึ่งวินาทีหยุดไงมันคือต่อเนื่องตลอดเวลาเยอะขนาดนั้นนะครับแต่ถนนเส้นทางหลักเนี่ยยังคงใช้งานได้นะครับ
ค่ะ ใช่
แต่ว่าในเส้นทางรองบางจุดต้องปิดใช้งานเป็นบางช่วง ติดตามสถานการณ์ล่าสุดจากคุณมินศาสตราคมผู้สื่อข่าวของเรารายงานมาจากถนน หนึ่งหนึ่งเก้าห้า หน้าสนามบินสุโขทัยครับ คุณมินเชิญครับ
ครับผมครับในขณะนี้เองครับผมอยู่ที่ตำบลคลองกระจงอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะครับอีกพื้นที่หนึ่งที่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะอย่างยิ่งถนนบนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้าห้านะครับ จุดที่ผมอยู่ในขณะนี้เองครับคือจุดทางเข้าสนามบินสุโขทัยนะครับถึงแม้จะมีเรื่องของปริมาณน้ำนะครับที่พาดผ่านถนนก็ตามแต่ในขณะนี้นะครับสนามบินสุโขทัยยังเปิดให้บริการนะครับเมื่อสักครู่ครับเพิ่งมีไฟบินบินขึ้นจากจังหวัดสุโขทัยไปเมื่อสักครู่นี้เองนะครับซึ่งยืนยันได้ว่ายังสามารถให้บริการได้แต่อีกทางฝากฝั่งหนึ่งครับเรื่องของมวลน้ำที่เดินทางมาจากจังหวัดแพร่ครับกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีคาดการณ์ว่าจะเข้าสู่จังหวัดสุโขทัยในช่วงเที่ยงคืนนี้ครับ ที่สถานีวัดน้ำ วาย สิบสี่ เอ ศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับมีปริมาณน้ำไหลผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเอ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเข้าสู่สถานการณ์แนวโน้มอุทกภัยในระดับวิกฤตหรือมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีขึ้นไปนะครับปริมาณน้ำยังไม่ไหลผ่านสูงสุดนะครับและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นโดยมีการระบายน้ำเข้าสู่คลองหกบาทคลองแม่น้ำยมฝั่งขวาในปริมาณ สี่ร้อยแปดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีมีการแบ่งการระบายนะครับเป็นคลองผันน้ำแม่น้ำยมแม่น้ำน่านปริมาณ สองร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและระบายลงสู่แม่น้ำยมสายเก่ามาทางอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกในปริมาณ สองร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับในปัจจุบันครับได้มีการเร่งระบายน้ำสูงสุดของอาคารชลประทานในแม่น้ำยมสายหลักและแม่น้ำยมสายเก่าเร่งเสริมคันคลองป้องกันน้ำเอ่อล้นตลิ่งรวมถึงเริ่มรับน้ำเข้าทุ่งบางระกำรองรับสถานการณ์แม่น้ำยมนะครับที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทางด้านนายสุชาติ ทีฆสุขครับผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเปิดเผยข้อมูลว่าปัจจุบันระดับน้ำแม่น้ำยมยังไม่พ้นวิกฤตโดยกรมอุตุนิยมวิทยาครับคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในพื้นที่ภาคเหนือในห้วงวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ส่งผลให้มวลน้ำจากจังหวัดพะเยาแพร่ไหลผ่านเข้าสู่จังหวัดสุโขทัยอีกเป็นจำนวนมากอาจทำให้เกิดน้ำล้นตลิ่งได้ในหลายพื้นที่ จึงแจ้งประชาชนในพื้นที่เสี่ยงนะครับติดตามสถานการณ์อุทกภัยอย่างต่อเนื่องกำชับให้ท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเสริมความมั่นคงแข็งแรงของแนวป้องกันริมตลิ่งแม่น้ำยมนะครับเบื้องต้นมีพื้นที่ได้รับผลกระทบแล้วจำนวน สี่ อำเภอนะครับ ยี่สิบสาม ตำบล หนึ่งร้อยสี่ หมู่บ้านด้วยกัน สามพั พันห้าร้อยหกสิบห้า ครัวเรือนด้วยกัน พื้นที่ทางการเกษตรคาดว่าจะเสียหาย หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ไร่ โดยในวันนี้ครับมีการตั้งโรงครัวที่ศาลาอเนกประสงค์ศาลากลางจังหวัดสุโขทัยเพื่อประกอบอาหารแจกจ่ายให้แก่ผู้ประสบภัยและเจ้าหน้าที่ที่ผู้ปฏิบัติงานนะครับและในช่วงเที่ยงวันวันนี้ครับที่วัดศรีนิโคธารามตำบลคลองลานอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยนายสุชาติทีฆสุขผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยครับพร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมมอบถุงยังชีพแก่ประชาชนตำบลคลองตาลนะครับผู้ประสบอุทกภัยโดยมีนายวิทยาสันติกุลครับนายอำเภอศรีสำโรงรายงานสถานการณ์ซึ่งตำบลคลองตาลครับได้รับผลกระทบจากแนวคันกั้นน้ำพังทลายซึ่งผลให้น้ำไหลบ่าเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนขณะนี้จังหวัดสุโขทัยได้ระดมการเข้าให้การช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้นทั้งเรื่องการกินอยู่อาศัยนะครับเครื่องใช้อุปโภคบริโภคแล้วนะครับทางด้านสัตว์เลี้ยงครับปศุสัตว์จังหวัดสุโขทัยได้จัดชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยด้านปศุสัตว์ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมและประชาสัมพันธ์การเตรียมอพยพเคลื่อนย้ายสัตว์ขึ้นที่สูงเตรียมรับสถานการณ์น้ำท่วมขังเบื้องต้นครับได้มียาปฏิชีวนะนะครับมอบให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ประสบภัยพร้อมกับกำชับเกษตรกรดูแลสัตว์เลี้ยงของตนเองอย่างใกล้ชิดเบื้องต้นได้กำชับเกษตรกรดูแลสัตว์เลี้ยงของตนเองนะครับพร้อมมอบเวชภัณฑ์ยาในเบื้องต้นสี่อำเภอด้วยกันนะครับได้แก่อำเภอเมืองตำบลยางซ้ายปากแควอำเภอศรีสำโรงได้แก่ตำบลวังใหญ่ตำบลวังทองอำเภอสวรรคโลกได้แก่ตำบลในเมืองตำบลคลองยางตำบลปากกุมเกาะตำบลท่าทองนะครับตำบลคลองกระจงและอำเภอศรีนครที่ตำบลคลองมะพลับด้วยกันนะครับ พื้นที่ตำบลวังใหญ่บ้างครับอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยบริเวณสะพานสิริปัญญารัตน์แม่น้ำยมน้ำยังคงเกินตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่บ้านประชาชนนะครับ เดินทางข้ามถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้าห้าด้วยกันซึ่งในขณะนี้ยังปิดการจราจรรถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรได้นะครับเนื่องมาจากน้ำไหลบ่าข้ามถนนมีความเชี่ยวกรากมากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลวังใหญ่และตำบลวังทองยังคงเดินหน้ากรอกกระสอบทรายเพื่อเบี่ยงทางน้ำป้องกันความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินนะครับชะลอความเร็วของน้ำเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรซึ่งยังมีนาข้าวบางส่วนที่ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวนะครับในด้านการช่วยเหลือครับมีการตั้งเต็นท์ชั่วคราวของโรงพยาบาลศรีสังวรสุโขทัยให้บริการตรวจรักษาเบื้องต้นครับทั้งผู้ป่วยเล็กน้อยและมีรถพยาบาลพร้อมส่งตัวผู้ป่วยในกรณีผู้ป่วยหนักนะครับในพื้นที่และยังมีบริการอาหารเครื่องดื่มเครื่องอุปโภคบริโภคตั้งอยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับและในห้วงของเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานี่แหละครับที่ตำบลท่าทองอำเภอสวรรคโลกฝั่งตะวันตกผนัง กั้นน้ำนะครับแตกมวลน้ำทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนและพื้นที่ทางการเกษตรนะครับซึ่งส่วนมากเกษตรกรในโซนนี้นะครับจะปลูกละมุดและกล้วยตัดใบนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรขึ้นชื่อของอำเภอสวรรคโลกและมวลน้ำครับยังเดินทางข้ามผ่านถนนสายหนึ่งหนึ่งเก้าห้าไปยังพื้นที่ทางการเกษตรตรงข้ามกันเป็นจำนวนมากซึ่งในขณะนี้กรมทางหลวงครับสั่งปิดช่วงการจราจรเนื่องจากมีน้ำไหลผ่านเชี่ยวกรากมากนะครับมีความยาวประมาณหนึ่งร้อยเมตรในส่วนที่จุดที่ผมอยู่ครับเส้นทางถนน หนึ่งหนึ่งเก้าห้า ไปยังสนามบินสุโขทัยขณะนี้ครับแจ้งผู้โดยสารและผู้มาใช้บริการสนามบินนะครับสุโขทัยแจ้งสถานะเส้นทางการจราจรเข้าออกนะครับโดยเริ่มจากหน้าวัดท่าทองอำเภอเมืองบางยมเช่นเดิมมาตามเส้นทางที่ได้แจ้งไว้มีน้ำไหลผ่านถนนบางช่วงครับแต่สามารถสัญจรได้เมื่อพบถนนหนึ่งหนึ่งเก้าห้าให้เลี้ยวขวาผ่านหน้าวัดหนองป่าตอนะครับขับมาขับมาอีกประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรเมื่อเข้าถนนหกเลนก่อนถึงหน้าเซเว่นหน้าสนามบินให้ผู้โดยสารเบี่ยงซ้ายก็จะมีป้ายทางเลี่ยงเข้าสนามบินบอกทางไว้อย่างชัดเจนนะครับ ตอนนี้วันนี้ล่าสุดนะครับในพื้นที่เศรษฐกิจช่วงบ่ายที่ผ่านมา น้ำกลับมาสูงอีกครั้งครับใกล้เคียงกับตลิ่งนะครับเนื่องจากมีมวลน้ำเดินทางผ่านอำเภอเมืองระดับน้ำขณะนี้เจ็ดเมตรห้าสิบสามเซนติเมตรนะครับมีความเร็วผ่านอำเภอเมืองสี่ร้อยห้าสิบหกลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับที่สถานีวัดน้ำ วาย สี่ หน้าจวนผู้ว่า ทางด้านประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์ครับตอนนี้มีการยกประตูระบายน้ำนะครับทั้งห้าบานเฉลี่ยอยู่ที่ห้าเมตรยี่สิบเซนติเมตรบางบานห้าเมตรสี่สิบเซนติเมตรทั้งห้าบานนะครับเพื่อเป็นการระบายน้ำออกในพื้นที่ท้ายน้ำนะครับและระบายออกทางซ้ายและขวาทางด้านคลองหกบาทและคลองน้ำจนเองเน้นย้ำนะครับตอนนี้เองถนนที่ผมเรียนให้ทราบถนนสายหนึ่งหนึ่งเก้าห้านั้นที่ได้รับผลกระทบเป็นเส้นรองนะครับที่เลี่ยงระหว่างจังหวัดสุโขทัยมาที่อำเภอสวรรคโลกเป็นเส้นเลียบลำน้ำยมนะครับจึงได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมากแต่ในเส้นทางอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นทางหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับสุโขทัยสวรรคโลกศรีสัชนาลัยใช้งานได้เช่นเดิมครับหรือว่าจะเป็นเส้นทางหลักนะครับพิษณุโลกสุโขทัยจังหวัดตากที่จะตรงเข้ามาเมืองเก่าเมืองมรดกโลกหรือว่าอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเมืองมรดกโลกนี่แหละครับยังใช้งานได้ตามปกตินะครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและชาวไทยที่วางบุ๊กทัวร์ไว้นะครับยังสามารถเดินทางมาที่จังหวัดสุโขทัยท่องเที่ยวได้เช่นเดิมและในส่วนตัวเมืองเองตอนนี้นะครับก็ยังใช้ชีวิตกันตามปกตินะครับดังนั้นครับจึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับว่าหากวางแนวทางที่จะมาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยในช่วงตัวเมืองนะครับยังสามารถทำได้แต่ในพื้นที่เขาเรียกว่าทางเหนือของจังหวัดสุโขทัยเช่นอำเภอศรีสัชนาลัยอำเภอสวรรคโลกอำเภอศรีสำโรงและตัวเมืองบางส่วนเท่านั้นนะครับที่เกิดเหตุอุทกภัยนอกนั้นยังใช้ชีวิตตามปกตินะครับ ครับจะเห็นได้ว่าหลังจากนี้เองนะครับสิ่งที่ผมให้จับตามองก็คือมวลน้ำ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีที่เดินทางมาจากอำเภอศรีสัชนาลัยขณะนี้กำลังขยับตัวใกล้ประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์และคาดว่าจะผ่านมาในตัวเมืองครับในช่วงเวลาเที่ยงคืนวันนี้ครับ
ขอบคุณครับ คุณมินสัตราคมนะครับ รายงานมาจากที่ถนนทางหลวงสาย หนึ่งหนึ่งเก้าห้า จะเห็นกำแพงด้านหลังเนี่ยจะเขียนว่าสนามบินสุโขทัยนะฮะอย่างที่คุณมินบอกไปคือถนนเส้นนี้มันเป็นถนนที่เลียบแม่น้ำยมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่ามีน้ำเอ่อขึ้นมาตลอด
ค่ะ อา เอ่อขึ้นมา
แต่ว่าถ้าเมื่อตอนช่วงท้ายๆก่อนที่จะจบการรายงานไปเนี่ยจะเห็นคนเดินอยู่ข้างหลังระดับน้ำก็อยู่ประมาณตาตุ่มนะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่ารถถ้าเป็นรถใหญ่ยังสามารถที่จะไปมาได้นะครับแต่ถ้าเป็นถนนเส้นอื่นๆอย่างเช่นเส้น
ค่ะ
ทางหลวงหนึ่งศูนย์หนึ่งที่สุโขทัยสวรรคโลกศรีสัชนาลัยหรือว่าเส้นทางหลักพิษณุโลกพุ่งตรงไปที่เมืองเก่าตรงที่เป็นอุทยานประวัติศาสตร์ตรงนั้นเลยเนี่ยคือถนนจะไม่มีปัญหาสามารถไปได้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ย้ำอย่างที่คุณมินบอกไปว่าจะเป็นถ้าพูดง่ายๆ จะเป็นพื้นที่ตอนเหนือของสุโขทัยนะคะ
อืม ใช่ใช่ครับ
ก็จะได้รับผลกระทบแต่ว่าถ้าโดยรวมยังเที่ยวได้นะคะ
ใช่ครับ